ใช่ไปกลับกับเขา
สวัสดีค่ะผอ ผอยังไม่ถือโทรศัพท์เนาะ มันไม่มีใครอยู่ข้างผอเลยอ่ะ
อยู่คนละภาค เออมีคนละขา
คนละข้างกันหมดเลย ผอหนูไม่ หนูไม่ว่างถือให้ แรง เขาหันหน้ามาทางนี้หมดแล้ว นั่นด้วยมันถือไม่ให้ผอเลยไปลงตรงนี้ ใกล้ผอเลย
เปล่าไม่ใช่เธอมานั่งถ่ายรูปเธอมาถ่ายนี่เขาหน่อย
ใครถือ ไม่หนูมาถ่ายอ๋อ
มาถือไอ้นี่เขาหน่อยเออ
เขาให้ถือไง เขาไม่เขาไม่ไม่ให้พูดเสียงดังเข้าไป ผอจะลงอะไรน่ะเลือกหน่อย
ยูทูบโฮม
เลือกเอาเอามันดีๆหน่อยลงอ่ะ
อ่ะอ่ะค่ะ
พูดกับ
อ่ะพูดค่ะ
ก็ยังจ้องถามเอาขออนุญาตครับ เนื่องจากว่าในวันนี้นอกจากว่าเราจะ ไปวันสุดท้ายในการจัดเรียนการสอนภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ เรายังมีโอกาสได้ เลี้ยงส่งนะครับ คุณครูแหวนนะครับ ไปกินแล้วชื่อจริงไม่ออกมานะครับ ในฐานะที่มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณขอบคุณนะครับหลายๆครูหลายท่านได้บอกว่า ให้เราสอนสอนสู้น้องไม่ได้ อย่างน้อยคุณครูที่สอนประจำชั้น ไม่ได้จบเอกทางด้านภาษาอังกฤษนะครับ ถามสอบถามเด็กเด็กก็ภาคภูมิใจนะศึกษาผมศึกษาครู นะครับ คุณครูแพทสองคนเด็กมาลุมล้อมเด็กเท้าเรียกตะโกนเรียกโอ้แสดงว่าเข้าถึงเด็กนะครับ
ก็คนอื่นมันจะยาก
นะ อันนั้นก็ต้องขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากฝากครูแหวนในฐานะที่จะ ไปสอนต่างโรงเรียน ฝากนิดนึงในเรื่องของการทำโทษเด็กนะครับ อย่าเพิ่งลงไม้ลงมือกับเด็กเลยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพื้นฐานทาง ทางสังคมตรงนั้นเป็นยังไงบางสังคมเขาไม่ยอมรับนะครับแล้วเรายิ่งไม่ได้ประจำการจะเป็นปัญหานะครับก็ใช้การลงโทษที่มัน อาจจะทำความเป็นประโยชน์นะครับก็มีเรื่องที่จะฝากตรงนี้นิดหนึ่งนะครับในฐานะที่เป็นรุ่นพี่แล้วกันนะครับ นะ